สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสกนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ จากพ่อเต้าสารคามนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของพ่อเต้าบ่เข้านะคะสำหรับลาวพัฒนาของพ่อเต้าบ่เข้าสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ากะคือกันทุกสำนักเลยพี่น้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นตัวเลขของพ่อเต้าเราก็เข้าอยู่นะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่สิมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเต้าในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากสิเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้องคะเข้ากลุ่มไลน์บ่มีค่าใช้จ่ายนะคะบ่ได้เสียเงินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในกลุ่มไลน์นะคะก็สิมีแนวทางลาวฮานอยรัฐบาลไทยนะคะ ที่แอดได้ลงใน YouTube นี่แหละพี่น้องคะบางบางท่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนนะคะเพิ่นอ่าบ่เห็นใน YouTube นะคะแอดก็เลยได้นำคลิปแต่ละมื้อที่แอดลงนะคะ แต่ละคลิปที่แอดลงในแต่ละมื้อเนี่ยนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงในกลุ่มไลน์นะคะ เพื่อป้องกันบ่ให้อ่าพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สินำมาลงให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมกันกับแนวทางฮานอยฮานอยนี่แอดบ่ได้ลงใน YouTube นะคะ แต่ว่าสิลงในไลน์กลุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากสิเข้าร่วมกลุ่มนะคะก็ให้แอด ไอ ดี ไลน์มาก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแอดสิมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาตามนั้นนะคะ พี่น้องคะสะดวกสุดคือให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อถ้าโทรมาเนี่ยบางเทื่อแอดก็บ่ได้รับโทรศัพท์เพราะว่าแอดโทรไปหาแนวทางเพื่อนำตัวเลขมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะ มันสิพลาดกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะให้พ่อแม่พี่น้องแอด ไอ ดี ไลน์เพื่อเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกันในไลน์นะคะสิสะดวกสุดนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะบัดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อเต้าสารคามลาวพัฒนามื้อวันจันทร์ที่สิฮอดสิถึงนี้เนาะพี่น้องเนาะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเอาค่ะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
จ้ามื้อนี้มาติดตามแนวทางลาวพัฒนานะคะพ่อเต้าวันจันทร์
เออลาวพัฒนาก็ว่างั้นกับผิดเนาะล่ะ
ค่ะ จ้า
อืมมาให้งวดก่อนมาออกงวดว่างั้นให้แปดสองมาออกงวดนี้ว่านี่แม่โอ้
อืมมันย้อนหลังเนาะมันมันเตะก้นเนาะค่ะพ่อเต้า
อืมมัน มันเตะก้นเฮาแม่
ค่ะ
คันบ่เตะก้นมันเข้าอีกตัวยังว่าโอ้ยแก่ไปลูก
ค่ะ
อืมจังได๋ก็เข้าแท้ละอีกละงวดนี้
จ้า
งวดนี้วิ่งไงวิ่งมันหกอันก็เจ็ดตัวละ
อ่าวิ่งหกกับเจ็ดค่ะ
เอออันนี้ก็จับคู่มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ
เออบัดนี้ก็หกสามหกสี่หกศูนย์
หกสามหกสี่หกศูนย์ค่ะ
เออบัดนี้ก็สองสี่สองหกสองเจ็ด
สองสี่สองหกสองเจ็ดค่ะ
เออบัดนี้กันไว้ตัวหนึ่งแล้วล่ะกันไว้แปดห้าเด้อตัวหนึ่ง
กันแปดห้าค่ะ
เออนั่นละอันนี้เลขสามตัวบัดนี้
ค่ะ
เลขสามตัวมีสี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เออนั่นละลูกมีสามหางนั่นละ
ค่ะ
นี่บัดนี้ตัวเน้นมันบัดนี้มีเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่
หกศูนย์สองหกสองสี่
หกศูนย์กับสองสี่ค่ะ
เอออันนี้
จ้า
ครับเน้นตัวไอ้เก้าแปดห้านี่ไว้น้ำเนี่ย
อ๋อค่ะพ่อเต้า
อืมว่างานพอว่าสิบอกตัวอยู่ดอกอันโอ้ยเบิดมาเบิ่งแล้วโอ้นี่เขียนไว้นี่แม่ไอ้สองห้าหนึ่งนี่แม่
อืม
พอว่าสิบอกแล้วยังว่าลืมเหมือนยังว่า
โอ
นี่พอ้
ค่ะ
เออพอกันเลยนี่วันศุกร์ว่างหันนี่
จ้า
อืมโอ้เสียดายยังว่า
ค่ะพ่อเต้า
อืม
เอางวดนี้นะเอางวดนี้
เอองวดนี้ถือแท้ละลูกงวดนี้
จ้า
แต่บอก เอฟ ซี โลดว่างันก็ขอโทษ เอฟ ซี งวดนี้แก้ไหมว่างัน
จ้า
อืม
ก็มีเขามีรุดธรรมดาเนาะค่ะพ่อเต้าเนาะ
แอมก็เข้ามาหลายงวดแล้วแม่ลูกวันหัวตะสีมาหลุดนี่แม่
จ้า
อืม
จ้าจ้าพ่อเต้า
นั่นละบอก เอฟ ซี โลดละ
จ้าจ้าพ่อเต้าขอบคุณพ่อเต้าด้วยค่ะเด้อ
แล้วลูกอาโชคดีมันมันงวดมืออื่นเนี่ย
ค่ะคือกันค่ะพ่อเต้ามันๆนะคะโชคดีค่ะ
เออหวัดดีละ
สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากพ่อเต้าสารคามนะคะลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อพ่อเต้าสารคามลาวพัฒนานะคะวิ่งหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะวิ่งหกกับเจ็ดตัวเลขสามตัวมีสี่เจ็ดสาม สองหกศูนย์เก้าแปดห้านะคะพี่น้องคะเน้นเก้าแปดห้านะคะ มานี่ก็มีตัวเลขสองตัวบนบวกล่างค่ะสองตัวก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสาม หกสี่ หกศูนย์ สองสี่ สองหก สองเจ็ดนะคะกันแปดแปดนะคะพี่น้องคะมานี่พ่อเต้าเราเน้นให้นะคะสามตัวเราเน้นเก้าแปดห้านะคะเน้นเก้าแปดห้าค่ะมานี่สองตัวพ่อเต้าเราก็เน้นให้เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกศูนย์กับหกสี่นะคะพี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆแห้งๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากพ่อเต้าสารคามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ